สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจน้อยใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทุกข์ยากยังประโยชน์สุขแก่ประชาชน ด้วยพระปรีชาสามารถหลากหลายแขนงโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ทรงนำองค์ความรู้ต่างๆมาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขของประชาชนมาเป็นระยะเวลายาวนาน ในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยประสบมหาอุทกภัยในหลายพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนตลอดจนสัตว์เลี้ยงต่างๆเดือดร้อน ไร้ที่อยู่อาศัย เจ็บป่วย ขาดแคลนอาหาร ด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชนและสรรพสัตว์จึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์โดยให้คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทีมสัตวแพทย์ออกให้บริการผู้ประสบอุทกภัยและทรงออกหน่วยช่วยเหลือประชาชนด้วยพระองค์เอง ภายหลังโปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ออกหน่วยสัตวแพทย์ร่วมกับแพทย์อาสาของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ซึ่งปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ต่อมามีการก่อตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระกรุณาธิคุณทรงรับเป็นประธาน ทรงเชี่ยวชาญด้านวิสัญญีสัตวแพทย์เป็นที่ประจักษ์สัตวแพทยสภาจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอนุมัติบัตรในการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์สาขาศัลยศาสตร์เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นได้เสด็จไปทรงงานในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญด้านวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศโดยมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชน สุนัขและแมวจรจัดรวมทั้งผ่าตัดทำหมันสุนัขภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง นับตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน จนถึงปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า และจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าลดลง ซึ่งองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังทรงมุ่งมั่นขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดสิ้นไปอย่างยั่งยืน และเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ประชาชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงทุ่มเทศึกษาค้นคว้าวิจัย ตลอดจนเสด็จเยือนต่างประเทศ เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และทอดพระเนตรงานด้านวิทยาศาสตร์ ด้านการแพทย์ และด้านสัตวแพทย์ และนำองค์ความรู้ใหม่ๆ มาพัฒนาประเทศชาติยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ด้วยทรงตระหนักพระทัยถึงความทุกข์ยากของผู้ป่วยด้อยโอกาสตามท้องถิ่นธุรกันดารทั่วประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขและการรักษาด้วยเทคโนโลยีระดับสากล สนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถที่พระราชทานพระราชดำรัสความว่า ขอให้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับรากหญ้า สมดังที่ทรงได้รับการเทิดพระเกียรติคุณ เป็นเจ้าฟ้านักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระทัยเมตตาแก่ราษฎร และสรรพสัตว์น้อยใหญ่อย่างแท้จริง